เรามาขับรถเล่นกันนะคะ วันนี้ <laughs> ลูกชายลูกสาวSpringtime Road from the lake house to Erebus haunted house นะคะ สู่บ้านผีสิง จากที่บ้านมาบ้านผีสิง ดูต้นไม้ ชมต้นไม้ค่ะ <laughs> อากาศดีมาก ๆ เลยช่วง วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็ยังมีคนขับรถเยอะอยู่นะ ดูบ้านหลังนี้ ชอบบ้านหลังนี้ เหมือนบ้านโบราณ เห็นไหมคะ สวยไหม บ้านหลังนี้ยิ่งชอบเลย นี่ Pontiac มีโรงพยาบาลด้วยนะคะ แถวนี้ที่นี่ อันนี้เมืองนี้ อันนี้นะคะคือบ้านผีสิงค่ะ ที่downtown Pontiac นะคะ ที่ที่เราอยู่
Yeah, you go.
ที่ที่ เราทำงานกัน
Why do you
บ้านผีสิงเห็นไหมคะ เป็น ตึก
use tissue back
อันนี้สำหรับเอาไว้หลอกคนโดยเฉพาะเลยค่ะ <laughs> บ้านผีสิง อันนี้มีแถวๆนี้มีตึกให้เช่าด้วยนะคะ
I want to throw him
อพาร์ตเมนต์เนาะ
out of the window.
คอนโดมิเนียมให้เช่า
Yes, same.
ที่นี่นะคะคือ church เนาะ วัดศาสนาคริสต์ที่downtown Pontiac นะคะ
Look, he's just like. Let go. Where am I?
เรา downtown Pontiac นะคะ Way home back I'm on way back home now. Back to the White Lake. กลับจากบ้านผีสิง
Look at the van.
No, look
Look at the car in front of us.
at the tree ไหมที่รัก and look at the lake.
Wave at the man driving van.
<laughs> Look at the lake. Lake all around นะคะ
Where's Lake?
อันนี้สวยไหมคะ อันนี้ก็คือบ้านติด lake นะคะ อันนี้ก็คือ Common Lake นะคะ